เวลานี้ โยมก็ใส่บาตรกันเรียบร้อย นั่งพร้อมกัน ก็ ฟังธรรมของหลวงพ่อ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา วันนี้ก็จะให้ท่านทั้งหลายทราบว่า รักอะไรดีที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่ารักตัวของเราเองดีที่สุด ทีนี้เมื่อรักเรานี่จะเอาเราทำอะไร บางคนก็บอกว่าถ้ารักตัวแล้วก็ไปนอนอยู่ในห้อง ดีสบายสบายนี่เขาเรียกว่ารักตัว พระพุทธเจ้าได้แนะนำว่าไม่ใช่อย่างนั้น รักตัวนี่ตัวของเรานี่ ร่างกายนี่มันไม่ใช่ตัวของเรา ร่างกายนี่มันคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ตัวของเราจริงๆนั่นคือใจ เพราะฉะนั้น การที่จะรักใจเราเนี่ยก็จำเป็นต้อง ทำใจให้ปราศจากอารมณ์ เราใช้คำว่าพุทโธแทนอารมณ์ต่างๆ ก็กลายเป็นสมาธิ สมาธิก็กลายเป็น พลังจิต พลังจิตก็กลายเป็นบุญวาสนาบารมีพร้อมกันไปอยู่ที่พลังจิต เพราะฉะนั้นคำว่า รักตัวเนี่ยก็หมายความว่า ให้ตัวของเรานี่ อยู่ใน สิ่งที่ปราศจากเครื่องเศร้าหมอง เครื่องเศร้าหมองต่างๆนั่นคือความปริวิตกของจิต ชอบที่จะคิด ไปในเรื่องที่ไร้สาระ แต่ว่าสิ่งที่เป็นสาระนั้น ก็คือคิดถึงว่าในใจของคนเราเนี่ย มันจะอยู่กันไปเป็นแสนแสนปี หลายแสน แล้วร่างกายเนี่ยมันจะอยู่กับเราก็ได้แค่ 80-90 ปี แล้วก็จะต้องสลายตัว แล้วก็สลายตัวก็เป็นดินน้ำไฟลมไป ส่วนใจไม่ได้สลายตัวตามไปด้วย ก็เก็บเอาบาปกับบุญเก็บเอาไป ถ้าเราทำบาปใจก็เราก็เก็บไว้ ถ้าเราทำบุญใจเราก็เก็บไว้ ถ้าเราทำบาปมันก็ ใจเราก็ต้องถูกทรมานทรกรรม เท่าที่กรรมที่เราทำเอาไว้ ส่วนถ้าหากว่าทำบุญสร้างการกุศล ใจของเราก็มีความสุข มีความสุขเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่จะทำให้ใจของเราบรรลุ สู่เป้าหมายสุดท้าย ก็คือการทำสมาธิ การทำสมาธินั้น ในขณะนี้ หลวงพ่อได้เปิดครุศาสมาธิ มีพระจากวัดต่างๆ200 กว่าวัดเกือบทั่วประเทศไทย ได้มาอบรมที่นี่500 กว่าองค์ ทั้งนี้เพื่อจะให้ ท่านทราบว่าการทำสมาธิที่ถูกต้องเนี่ย คือการทำยังไง เพราะว่าเราสอนการทำสมาธิก็จริง แต่ว่าไปสอนผิดๆแล้วมันก็ แทนที่จะเป็นสมาธิ มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เกี่ยวเขาเรียกว่างมงาย งมงายก็คือ <coughs> ความโอ้อวด เมื่อทำลงไปแล้ว อยากได้ชื่อเสียง หาผลประโยชน์โดย ไม่ถูกต้อง ด้วยการทำสมาธิ หรือ พาทำสมาธิ ผิดหนทาง การผิดหนทางนั้น ก็คือ ไม่ถูกตามมรรคแปดที่พระองค์ได้บัญญัติไว้ พระพุทธเจ้าบัญญัติมรรคแปดไว้เขาเรียกว่าสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธินี่ก็ท่านก็ให้ทำ สมาธิขั้นฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่วิสัยที่เราจะทำได้ เพราะว่าเมื่อเราทำจิตให้สงบแล้ว จิตก็ผลิตพลังจิตขึ้น เมื่อผลิตพลังจิตขึ้นแล้ว พลังจิตก็สะสมตัวขึ้น สะสมตัวขึ้นแล้ว พลังจิตก็เก็บไว้ซึ่งบุญ วาสนาบารมี เท่าที่เราได้ทำไว้นี่ เพราะฉะนั้น ในการที่ว่า บุคคลผู้ใด <coughs> มีความรักตัวแล้ว ท่านให้ปฏิบัติศีล สมาธิปัญญา ให้เกิดขึ้นแก่ตัวของเรา ให้มีการให้ทาน มีการรักษาศีล มีการภาวนา ถือว่ารักตัวเรา แต่ถ้าหากว่า เอาตัวเราไปกินเหล้าเมาสุรา เอาไปทำผิดศีลธรรม อันนั้นถือว่าไม่รักตัว เพราะว่าจะต้องถูก ทรมานทรกรรม ตามกรรมที่ ตนได้สร้างเอาไว้ หลวงปู่มั่น ท่านเคยพูดว่า แต่ก่อนท่านปรารถนา โพธิญาณ ต้องการเป็นพระพุทธเจ้า แต่เมื่อ ท่านมาชาตินี้ ท่านระลึกชาติได้ว่า ท่านเป็นหมา อยู่ถึง นานมาก เป็นนับเป็นแสนแสน ชาติ ท่านบอกว่า ไอ้คนเราเนี่ย มันมีเวลาที่พลาดพลั้ง แม้ว่าจะปรารถนาโพธิญาณ บางครั้งก็เกิดความประมาท ท่านต้องไปเกิดเป็นหมาทั้งเป็นแสนแสนชาติ ท่านบอกว่าไม่เอาละดีกว่า ท่านก็เลยยกเลิก แล้วก็มาปฏิบัติเพื่อความบรรลุ ต่อไป <coughs> หลวงพ่อก็นำเอาคำสอน ที่ได้ร่ำเรียนมาจาก หลวงปู่มั่น จะเป็นสมาธิตื้นสมาธิลึก เป็นการสะสมพลังจิต หรือว่าเป็นการทำสมาธิด้วยประการใดๆ ก็นำเอามาถ่ายทอดให้พระทั้ง500กว่าองค์ ให้ท่านเข้าใจ เวลานี้ ท่านก็ได้ ฟังหลวงพ่ออธิบาย หลวงพ่อก็พาทำ เดินจงกรมนั่งสมาธิตามระบบของครุศาสตร์สมาธิ ก็ ผลก็ออกมาดี ญาติโยมทั้งหลายก็สนับสนุน เราทำกัน49วัน นี่เวลานี้ก็ทำมา30กว่าวันแล้ว ก็เกือบจะจบแล้ว ก็ยังจะต้องทำต่อไป แต่ว่า ก็เป็นนิมิตดีอย่างหนึ่งที่ว่า เมื่อพระสงฆ์ มาอยู่จำนวนมาก500ก็มีโยมมาเป็นเจ้าภาพ เพื่อที่จะถวายอาหารบิณฑบาตแก่ท่าน ให้โดยสมบูรณ์ ท่านก็ปฏิบัติสมาธิไปได้โดยความสะดวก เราให้ทางสะดวก เราพากัน ช่วยกันสนับสนุนอย่างนี้ หลวงพ่อก็ดีใจมากว่า งานของเราได้สำเร็จลงไป เพื่อจะได้ สร้างพระพุทธศาสนา ให้มันเกิดความงดงามขึ้น อย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วว่า งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด งามในเบื้องต้นคือศีล งามในท่ามกลางคือสมาธิ งามในที่สุดคือปัญญา ความงามทั้งหลายเหล่านี้ เป็นที่น่ากราบไหว้น่าบูชา ที่พระองค์แสดงไว้ในสังฆคุณว่า อาหุนโยปาหุนโย ทักขณิโย อัญชลีกรณิโย สมควรแก่การที่จะทำบุญ สมควรแก่การที่จะกราบไหว้อัญชุลี เรียกว่าช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนาให้งอกงาม เป็นประโยชน์ต่อตัวของพวกเราและอนุชนต่อไปสวัสดี
สาธุ